พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วพี่น้องมันนี่มาหาเห็ด อยู่ป่า นี่ เห็ดมันปูเฮาพี่น้อง ดอกแรก
อืม
เก็บเลยจ้ะ คุณนะ
อุ้ย หักซะละ
โอ้ไว้หันละ นี่ มาเอาหมกนี้อีกเนี่ย คุณนะพี่น้องอีกสองดอก สามดอก หนึ่ง โอ้หยาบ <laughs> สี่ห้าคนโอ้ย หลายอยู่เอาเก็บเลยแม่เอ้ย คุณนะ หา
ไล่เอาไล่มา
นี่ สวยๆไปอีกพี่น้องคุณนะมันอยู่หลบหลบอยู่หลืบ
ดอกงามๆพี่น้องจ๋า
งามอีหลีล่ะ
มาแล้ว
หน่อย พันอีกมานะคุณนะ จัดไปพี่น้องเอ๋ย
โอ้
สวยๆ
เดี๋ยวจิอัน นี่
อืม
เสื้อ
ไป ย่างหากันต่อไปพี่น้องเอ๋ย ว่าสิมีให้บ่หมู่นี่ ได้แล้วพี่น้อง
เอ้ยโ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 อ้ยเอาอีกแล้วกู
<laughs> เนี่ยมันเป็นทางพี่น้อง
เป็นบ้าอีกแล้ว
นี
ม่วนอีกแล้วฮะ
่
โอ้ย เข้าป่าบ่ให้เว้ากะจักสิว่าจังใดเหรอย่านผีย่านสาง
งามงามงาม เดี๋ยวพี่น้องเอามึง พุ่นนะ
เสือ
ไปอีกน้อยหนึ่งพุ่นนะเห็นบ่
อ่ะนี่นี่นี่
โอ้ย
เสือ
อ่านี่ฮะ
เออ
โอ้ งามงามงาม คนจะ ย่างออกร่างกายในป่าพี่น้อง <laughs> เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
เข้าป่านี้เงียบไม่ได
นะข้างๆทางอ่ะพี่น้องเอ๋ย
้
ตำหันคนก็ย่างเวนไป
เนี่ย พุ่นน่ะ
โอ้ยงามงามงาม
ดอกงามบ่
งามงามดีนะ
นี่ดู
บ่ต้องไปหาไกลหาข้างๆทางเอาพี่น้อง
อืม
เข้าไปในลึกมันบ่เห็นมีอ่ะบัดมา
แม่ว่ามันต้องมันต้องมีหลายอยู่เด้ แต่ว่า
บัด บัดมาใกล้ๆหนทางแล้วเอ้ยขึ้นหลายอยู่มึงดู
ลองดู
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
โอ้ยอดเลย
เอาแม่
นี่เด้ลูก
เริ่มนั่นแล้วมันถึงน้ำเด้ ถึงฝน
อืมแม่นอยู่ละ
มันเลยอ่อนเอ็ดเลด
หาเห็ดนำกันเด้อจ้าเด้อมื้อนี้วันเสาร์โอ้ยพี่ล่ะ ยังเปิดขึ้นมายังเห็น เห็ดอันนี้ เปียดผัดกะเพราแซ่บ
ผัดน้ำมันหอยกระแซบพี่น้อง
เด้
ใส่ไส้หมูอ่ะผัดน้ำมันหอยแซ่บๆใส่อันหัวหอมใหญ่
นี่
แซ่บได้ล่ะ
เห็ดเมนู
บุญนะ
เว้ย
เละแล้ว
มีเจ้าป่านำอยู่นี่เด้
ไม่หันละอ๋อมันเกี่ยวหอยทาก
โอ้ นั่นล่ะ
ให้หอยทากมันกินนะพี่น้อง
เอาเบิ่ง
อืม
สุด
ได้มาละมาเลย
พุ่น
หามึงอีก พุ่นน่ะผู้เพิ่นน่ะ ย่างหาเลาะหันมึงหันมึงนี่ มีแต่ไม่เพชรน่ะเห็นผู้เดียวพุ่นน่ะ ข่อยทันหาเห็นได้จักดอกซ้ำ <laughs> ไม่เย็บเพนข่อยเห็นแล้วแม่เอ้ยมาแม่ มาแม่มาแม่ โอ้ย ฉ่ำๆพี่น้อง
มองนี่มันมีเห็ดอันนั้นน้ำ
คุณน่ะ
เดี๋ยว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 
นี่สวยๆ
มันเคยเป็นหมู่กันอยู่อยู่นี่นะ
คุณน่ะ เห็ดหมองนี่งามอีบ่มีหอยทากมาแกะ
ฮะ
มาแกะอัน เฮาดอกอะจัดการ
โอ้ มางามแท้
งาม เออ บ่มีนั่นเลย
ดอกงามนะ
อืมหม้องนี้อุดมสมบูรณ์ หอยทากมามาหม้องนี้ ตัดเลย
บ่อยากให้มันนั่น
เฮ้
เสีย
เสียเออ
อืมเสียเสียมัน มันจะได้มีมือหลังให้เฮาอีก
ไป จบ อืมนะ
อืม
อันนี้แม่เห็ดหยังน้อพี่น้องเอ๋ย นี่หม่องขึ้นหม่องขอนต้นสนเลยพี่น้อง นี่ ไปเฮาไปหาพ่อแม่ไปพี่น้องเอ๋ย พ่อแม่เอิ้นทวงแล้ว ไม่เห็น เห็ดละติเพิ่นก็ได้ <laughs> เห็นเห็ดติ เห็ดหรือยัง ใช่ โอ้
เราไปทางขึ้นมานะเอา
พี่น้อง ได้มาดอกนึง
นี่ มันต้องมีให้เราอีกมันเป็นเพื่อน
เออ
มันมีเพื่อน
โอ้นี่เด้นี่เด้แม่เอ้ย
ไหน
นี่
โอ้ย
โอ้ย สวย
อ่า ดอกกำลังงามพี่น้องจ๋า
ถึก
ถึกฝนเด้
ถึกทากกินน้ำแล้วล่ะ
มามาเลย ค่อยๆหามา ฉันรู้แล้วว่าเธออยู่ไหน อะไรวะ ไม่ใช่เหยียบ
ฮะนั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
นี่เด้
นั่นน่ะ
โคกมาพุ่นไปพุ่นพร้อม
โอ้ เอาดอกไม้ก้อนพี่น้องเลย อุ้ยงามงามงาม คุณน่ะ
ดูสิมานี่ เอา
มองนี้ไม่หลายดอกอยู่พี่น้องแต่ดอกน้อยแต่เอารถมันกินแซ่บได้พี่น้องดอกซ้ำนี่ก็ได้
พอดีดอกซ้ำเนี่ยงาม
นี่
เออ นี่ ดอกสวยๆค่ะดอกสวยๆ
คุณน่ะ
มา หาเก็บ เห็ดเสาร์อาทิตย์น้ำกัน นี่คนเจ็ดสันเนี่ย
แม่นี่ เห็นบ่ล่ะนี่นี่
มีบ่ทางนี้ดินี่ดิ
นี่ตัวน้อย <laughs> ต่อ
<laughs> มันต้องมีให้เราอีก
เอาเลยพี่น้องเลย
มา
อืม
มานี่ นี่
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเต็ม เต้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 
คุณนะโอ้ยมีสองดอกตรงนี้พี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อพุ่น
เพิ่นนะ
ลูกข่อย ทั้งลูกทั้งพ่อกับมาเด้อค่ะมาให้กำลังใจ
อยู่หนทาง
อยู่หนทางใบเขาป้า
ยุงหลายเด้
อันยุงหลายเด้อจ้า
Ja,
ดู
vi hittar kantareller. Vi har hittat kantarell. Svamp. มาละ ผู้ลูกมาละยางบูมาละผู้ลูกอะ <laughs> สีแดงๆ
อ่ะ เก็บไปแล้วล่ะ เจ้าก็ได้
เฮ้ย <laughs>
มาม่าเก็บไปหมดแล้ว อ่ะมันต้องมีแหละแถวนี้ต้องมีสักดอกให้เธอ
หามาเถอะ
อ่ะ
<laughs> หาเจ็บสัตว์เจ็บ <laughs> ยึดใส่น้อยมีว่าอีกว่า
มันต้องมีแหละมาหันมันยังไงคะ
จ้า
นี่ไงคะเยอะไหม
อะไรไม่แก้ โอ้ย
นี่ไง
ทิตาทิสัน
เอาเอามาเก็บให้มาม่าหน่อยค่ะ เก็บให้มาม่าหน่อยค่ะ เอาเก็บเลยค่ะเก็บเลย
คุณนะคุณนะคุณนะ
เอาเก็บเลยค่ะ เออมาให้มาม่า อ่าเก็บมา
โอ
อืมผู้ซอ้ย ผู้ซอยตัวจิ๋ว
ได้เก็บให้
เก็บมาอีกค่ะ อืม เก่งมากเลยช่วยมาม่า
คุณนะคุณนะคุณนะตี
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วปล่อยมันไปค่ะเอาทางนี้เอาทางนี้
คุณนะได้ออกโซ พิซซ่าไหน
มันไม่ไม่ใช่ลูก
ไหน เปิดไปใหม่
นะ <laughs> เอานี่นี่นี่
นี่ไงที่เทติตา
นี่ไงคะ เอออันนี้ด้วยเอามา
ยา Här också, titta.
เอามาให้มาม่าอันนี้ด้วย อ่ะเก็บมา ให้มาม่าตัดขา
คุณนะโอ้
อืมอันนี้ด้วย
ย
อืมขอบคุณค่ะ
ทัก
เก่งจังเลยค่ะ ไปเราไปหาป๊าป๊านะคะขอบคุณค่ะ
เงินนะ ไป
ขอบคุณค่ะ
Var det pappa?
โอ้ยอดเลย
Ja, det kan gå till pappa.
ได้พอกินเด้อ
พูดนะพี่น้องเอ้ยมาได้ประมาณ โอ้ยไม่ละ
ไปหาทางไหนหรอกูหาทางนี้ละ
ได้อีกแล้ว โอ้ย แม่เอ้ยนี่นี่นี่
โอ้แม่เหยียบเหรอ
เกือบ
มามามาลูกมา
<laughs> มาแล้ว ไม่
เธอยังไม่ไปเหรอ เอามามาเก็บให้มามาสิ
ไป ไม่
เธอเก็บไหม อู้มันยังน้อยอยู่มั้งอย่างลูก
อ๋อต่ออยู่พี่น้องลีเต้นตัวเมโซลีเต้น
นี่ไง เอาใกล้ๆลูกคุณน่ะอด
เออ
ยอมาลูกยอมาเออพุ่นนะ
คุณนะพี่น้องเอ้ย
เอาละนะ เดี๋ยวเขาสิบ่ได้มา ทางนี้อีกคุณดิ
ทางนี้อีกโดน
เอามาเตะมาทำไม เตะยุงเหรอ
อ๋อยุงยุง เออนะพี่น้องเอ้ย
เอาไปผสมกับดอกไง แต่เขาบ่มามันก็
มันก็นั่นถิ่มไปซื้อเนาะมันเนาะ
เออ พวกเขาบ่แม่นว่าสิมาได้ทุกมื้อเนาะ
อืม
อาทิตย์หนึ่งค่อยมาได้เวลาว่างค่อยมากันได้
ไปเออยุงไหล กันละ
อืมไป
ไว้เอามันนั่นแหละนี่นี่ไม่เหยียบมันนะ
เดี๋ยวเลย เอาทำไม
ไป
ไป
เรียบร้อยไม่หันละน้อยยุบพี่น้องเอ้ย วนไปวนมา นี่เดแม่เอ้ย
วนไปวนมาพี่น้องเอ้ยมันมีหลายอยู่ดินี่
โอ้ยนี่มอง
เก็บแต่หมองเดียวนี่แล้วเนาะ
เออ
เราบ่ต้อง
ได้
นี่
นี่นั่นอีก เออ
ดอกมันนะ
เจสันมารับเชิญเก็บไปสิพี่น้องเอ้ย
วน แขกรับเชิญของเรา
แขกรับเชิญ
ก็เป็นวิธี
นะผู้พอผู้ลูกยังไปแล้ว เขาเขาผู้เพลินมาหาไอ้บัวแบร์ ลูกเบอร์รี่ โอ้ยยุงหลาย
นี่อีกละนี่ใช้นี่ละบ่ไปใช้ดอก
หามึงถือว่ามานะ
นี่มองหมดละ
ตีหาเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย คนนะผู้พ่อผู้ลูกอะ เก็บลูกเบอร์รี่ว้าวบัวแบร์ พุ่นนะผู้เพิ่นเห็นเห็ดละ ไปเห็นได้ ก็ขอบข้างทางยังไม่ขึ้นดีแท้พี่น้องเอ้ย ผู้ข่อย ผู้ข่อยย่างเขาปานบ่ บ่มีให้ สาย ไหน
เออนี่ไงอันเดนเด็กทางนี้อ่ะ
อ๋อ
เร็วเร็วเร็ว
พุ่นนะ
อ้าวบล็อกอะ โซ่
Plock.
โอ้ยขาไหม
ว้าว
ที่ตา
Ooh.
อ่ะมามาเอาขาออก อันใหญ่เลยป๊าป๊า คนละ นั่นน่ะเห็นปะ
Stor kantarell.
เออ
Hon har redan tagit en tugga på den.
อ่ะเอานี่ทางนี้อ่ะเอาใส่ตะกร้าเลยลูกใส่ตะ
นี่ พี่น้องเอ้ย อีกสองดอก
Vilken viktig kantarell det har, mamma.
ดอก
Kantarellnoj.
นี่ไง
Kolla.
อืม
ขาใหญ่ดีเนาะ
Mamma.
คนน่ะ
Mamma.
อย่า
En, vi kantarell är noj.
<laughs> อะไรน้อย <laughs> คาตาเล่นน้อย คาตาเล่นน้อยลูก
Kantarell
อ่าป๊าป๊ายังรู้เลยเห็นไหม นี่
ไป
เดี๋ยวมันก็ออกอีกลูก มองนี่น้ำเป็นประจำเลย เปิดเปิดหน่อยกัน เปิดก็มั่งตั้งเอ้ย
อืม
เจ๊สันเหยียบเหรอ
ฮะ โอ้ย
แปรละแปดหมดเลย
Där. Där.
เนี่ยมันเป็นที่เก็บเห็ดของเรานะเนี่ยตรงนี้น่ะ
มาออกยุคข่างทางอะพี่น้องมึงดู เออ
ดูนะนี่
แม่นบ่บ่แม่นแม่นบ่ เละ
โอ้ดบนนี่ <laughs> ตายพี่น้องจ๋า ฮึบ
เบอร์รี่มั้งปวบเป็นจะแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย คุณนะ อืม จะคำนะ เอาคำโตๆจะคำ นี่
แล้วมันต้องเปิด
อืม นี่ นี่วิตามินวิตามิน หยับ อืม หุ่นนะ
อ๋อ Oj, oj, oj.
นี่แมงกุดจี้บ้านเฮาพี่น้อง Skolbagge
Va?
ฮะ <laughs> พี่น้องเอ๋ยได้แล้ว ได้พอแกงอยู่พี่น้อง <laughs> เอ้ยบาทเนี่ย หากลับบ้านสุดรอบไปพี่น้องเอ๋ย ย่างกลับเถอะเนาะ ขึ้นรถกลับพี่น้อง
ไปแล้วเด้อค่ะเด้อครั้งหน้าหาไม่จ้า ค่อยมาเจอคลิปหน้าต่อไปเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายคะ
เอ่้ย แต่ละ